อ่ะทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Y
W X
X U นะครับผม U ที่หมายถึงนั่นก็คือพวกคุณนั่นเองนะครับ
ครับผม
ครับผมเรามาผัดกันท้ายกันดีกว่า
ผมขอทานจักรแลคุณได้ไหม เอาตั้งแต่อี
เอา
พี แรกเลยอะ
ผมอยากจะรู้เลยว่าไอ้พวกยูมันแน่สักแค่ไหน
อ่า
มากันเลยดีกว่า
เข้ามาดิครับ เฮ้ย
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว ซอมบี้ มีอะไรจะพูดไหมฮะ
มิงกาสู้เว้ย เดินเหรอ อ่ะ เอาไปเอาไป เฮ้ย